สวัสดีนะคะ วันนี้มารีวิวบรรยากาศมุมถ่ายรูปคาเฟ่เปิดใหม่กลางเมืองหาดใหญ่นะคะ Humble Farm Kitchen คาเฟ่ใหม่สไตล์บ้านสวนนะคะ สายคาเฟ่สาย healthy สายรักสุขภาพต้องไม่พลาดนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่เลยนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะ มีทั้งอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่และไอศครีมนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็มีทั้ง indoor และ outdoor นะคะ มีมุมถ่ายรูปที่กว้างแล้วก็บริเวณที่ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปเน้นมาถ่ายรูปไม่ได้เน้นเครื่องดื่มหรืออาหารนะคะ บอกเลยจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็บรรยากาศโดยรวมนะคะ ใครจะชอบโซนแอร์หรือโซนข้างนอกก็เลือกได้เลยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ร้านนี้มีมุมถ่ายรูปแบบเก๋ๆคือฟาร์มนะคะ นี่คือฟาร์มถ่ายรูปนะคะ ฟาร์มเพาะเมล็ดพันธุ์พืชนะคะ มีอุปกรณ์มีพ็อปให้กับเราเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ต้องเตรียมกันมานะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมของร้านนะคะ บางส่วนเราเก็บภาพมาไม่หมดนะคะ นางแบบของเราก็รอแล้วนะคะ โพสท่าเตรียมแล้วนะคะ เราอยู่กันได้ทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ สลับกันถ่ายเชื่อว่าใครได้มาคือสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินแน่นอนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ถ่ายกันจนเหนื่อยเลยนะคะ บอกเลยว่าก็มานั่งพักกันภายในร้านแอร์เย็นๆกันดีทีเดียวนะคะ นี่เมนูที่ชอบเลยนะคะเอสเปรสโซ่เชคเลมอนนะคะ บอกเลยว่าสดชื่นมากๆเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คาเฟ่ฝากด้วยนะคะ